สักเคกคาเมจะรุเปคิริสิคารัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเม รอวนหาเนเคหวทุมหิเขตเตหุมมาจายันตุเทวาชาละคละวิสเมยคขันทับพนาคา ติันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนางสาทโหมสุนันตุธรรมัสวนณกาโลยัมพทานตาธรรมัสวนกา ทานตาธรรมัสสวนกาโลอายามพทนต